สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Chi Channel นะครับจะมาแนะนำวิธีการล้างแอร์แอร์บ้านด้วยตัวเองครับ ก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด เราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน work from home แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านครับ มีเวลาว่างค่อนข้างเยอะ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราจะให้ช่างแอร์มาทำการล้างแอร์ให้เราเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะสมนัก เพราะฉะนั้นผมก็เลยหาวิธีว่าเอ๊ะ เราพอจะล้างแอร์กันเองได้ไหม ที่บ้านเนี่ยมีแอร์ที่นี่ครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ข้างบนอีกห้องนอนอีกสองตัว รวมแล้วทั้งหมดสามตัว ก็ถ้าเราสามารถทำเองได้ก็น่าจะดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เรามาดูวิธีการล้างแอร์ไปพร้อมๆกันครับ เชิญครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งสำคัญเราต้องไปเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ เพื่อเป็นการตัดกระแสไฟไม่ให้มาที่แอร์นะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ ตัดสวิตช์เบรกเกอร์ก่อนครับ ครับ พอเรา off เบรกเกอร์เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเราก็มา ถอด เจ้าหน้ากากนี้ออกนะครับ ซึ่งมันก็ถอดง่ายครับ ส่วนมากแล้วก็ดึงแล้วก็จะออกเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่นิดเดียวครับ ถอดก็ออกก่อนนะครับ อันนี้เพื่อความชัวร์ วางไปก่อนคุณแม่บ้านรับหน่อยครับ แล้วก็ เป็นอันนี้เป็น ฟิลเตอร์ โอ้โห เห็นไหมครับ นี่เราถึงกำหนดระยะเวลาที่เราจะต้องล้างแล้วนะครับ ก็มีฝุ่นพอสมควรเลยครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ถอดออกครับ เดี๋ยวเราไปล้างข้างนอกครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็จะมีตัวดักฝุ่นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆถอดออกครับ ตะแกรงนี้ดักฝุ่น บางรุ่นอาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มีก็ถอดออกมาก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง ใช้น้ำล้าง อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องถอดหน้ากากออกครับ แอร์ตัวนี้นะครับก็จะมี เดี๋ยวผมนี่ฮะจะมี จุดที่มีน็อตอยู่สามจุดนะครับ โดยถอดสลักออก นะครับ หนึ่ง สอง สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ แล้วเราก็ใช้ไขควงถอด ขันน็อตออกครับ
แอร์ตัวนี้กี่ บี ที ยู นะคะ มีที่ป้ายอยู่ว่า
ผมก็ยังไม่เคยถอดนะครับ เจ้าแอร์ตัวนี้ เดี๋ยวต้องมาลองขยับดูก่อนครับ ว่าจะสามารถถอดได้ไหม
และจะใส่เหมือนเดิมได้ไหม
เขาบอกว่าให้ลองขยับขยับดูก็จะออกแล้วนะครับเขาว่างั้น ไม่รู้จะออกหรือเปล่าครับ หลังจากที่เราถอดหน้ากาก เอ่อ ถอดฝาครอบออกไปแล้วนะครับ เราก็มาถอดเจ้าใบปรับอากาศตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ถอดหน้ากากทั้งหมดออกมานะครับ มันก็จะมีสลักอยู่นิดนึงนะครับ เราก็ทำการงอนิดนึง พอหลุดมาได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปถอดสลักด้านบนครับ จะมีสลักอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุด ใช้ใช้มือดึงออกครับ จะมีกิ๊บล็อกอยู่ครับ ปึ๊บ เราก็ถอดหน้ากากออกมาครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปล้างนะครับ อันนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็มาวัดกระแสไฟดูให้แน่ใจนะครับ โดยใช้ไขควงวัดไฟ ว่าไม่มีกระแสไฟเข้ามาแน่นอนนะครับ ตามจุดต่างๆครับ ก็จะได้ปลอดภัย ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการถอดรางน้ำนี้ออกนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จริงๆบางท่านก็จะถอดรางน้ำออกนะครับ แต่ทีนี้ว่าผมดูแล้วแผงวงจรเนี่ย การดึงปลั๊กมอเตอร์ออกเนี่ยค่อนข้างยากสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็แอร์ผมก็ล้างเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ค่อยสกปรกมาก เดี๋ยวผมจะคลุมป้องกันส่วนนี้ไม่ให้โดนน้ำ แล้วก็จะทำการล้างล้างคอยเย็น ล้างใบพัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เราก็เอาถุงพลาสติกนะครับ มาคลุมเพื่อไม่ให้แผงวงจรต่างๆนะครับ โดนโดนน้ำเวลาเราฉีดน้ำล้างนะครับ คลุมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ป้องกันไม่ให้โดนน้ำนะครับ จริงๆเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเขามี หน้ากาก คุมอยู่แล้วนะครับป้องกันน้ำอยู่แล้วแต่เราก็เพื่อความปลอดภัย เรา เซฟไว้ก่อนดีกว่า พวกแผงวงจรพวกนี้โดนน้ำแล้วพังนะครับ คุมให้มิดชิด แล้วเราก็ หาผ้ามา ปกปิดให้แน่ใจอีกทีนะครับ ว่าจะไม่มีน้ำ เข้าไป ในขณะที่เราฉีด ฉีดล้างนะครับ โอเคตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว รับรองได้ว่าไม่โดนน้ำแน่นอน ครับ นี้เราก็จะเอาผ้าผ้าล้างแอร์มา อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ เพิ่งจะลองทดลองใช้ครั้งแรก อ่า ใส่เข้าไป ครับหลังจากที่เรา คลุมผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการฉีดน้ำล้างแล้วก็ล้างเจ้าตัวใบพัดในขณะที่ล้างใบพัดเนี่ยเราต้องเอามือ จับไว้ไม่ให้ไม่ให้ใบพัดหมุนด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเสียหายได้ ครับพัดลมนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาปลายท่อมันเนี่ยปลายเนี่ยหย่อนไปข้างนอกเพราะว่าพอดีมันตรงกับหน้าต่าง น้ำที่ล้างแอร์ก็จะได้ ทิ้งไปข้างนอกเลยนะครับ บางคนก็จะเอาถังมารองก็ได้นะครับแต่ผมจะ ให้มันไหลออกนอกบ้านไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็พร้อมที่จะทำการล้างแล้ว สำหรับผ้าใบล้างแอร์นี้นะครับตอนแรกผมก็หาอยู่นานว่าเอ๊ะจะใช้ผ้าใบที่ไหนดีปรากฏว่าไปได้จาก Shopee มา ก็เนื้อผ้าอย่างดีเลยนะครับ คุณภาพน่าจะใช้ได้ดีเลยเดี๋ยวผมจะทดลองทำให้ดูครับ แล้วก็ทำเป็นท่อน้ำทิ้งให้ด้วยดีมากเลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างกันแล้วกันครับเผื่อคุณผู้ชมจะไปเลือกซื้อได้นะครับ ครับสำหรับปืนฉีดน้ำอันนี้นะครับผมก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับจริงๆอ่ะผมมีปืนฉีดน้ำที่เป็นแรงดันสูงอยู่แล้ว ที่ไว้สำหรับล้างรถซึ่งแรงมากเลยอันนั้นมันปรับแรงดันไม่ได้คิดว่าถ้าจะมาล้างแอร์เนี่ยคงจะแรงผมก็เลยสั่งแบบง่ายๆมานะครับอันนี้เป็นมอเตอร์สิบสองโวลต์นะครับต่อกับ ปลั๊กสิบสองโวลต์แล้วก็จะเขาจะมีท่อน้ำมาให้พร้อมทั้งตัวกรองแล้วก็เอาน้ำใส่ถัง มันก็จะดูดน้ำจากถังนี้มานะครับปั๊มด้วยสิบสองโวลต์มาถึงเราก็จะฉีดน้ำล้าง ฉีดน้ำตัวนี้ล้างแอร์ง่ายๆครับคือไม่ไม่แรงมากจะทำให้ มันถ้าแรงดันสูงเนี่ยจะฟุ้งกระจายไปทั่วนะครับก็เลยใช้ตัวนี้รู้สึกว่าดีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านคลิปนี้นะครับเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไปเลือกซื้อได้นะครับ เปิดสวิตช์ให้หน่อย ฟิลเตอร์นะครับ เราก็เอามาทำการฉีดน้ำล้าง ล้างเลยนะครับ จริงๆเนี่ยแผ่นฟิลเตอร์เนี่ยเราควรจะล้างบ่อยๆ เพราะสามารถที่จะถอดมาล้างได้ ตลอดเวลา ก็ไม่ต้องให้น้ำแรงมาก แค่ขี้ฝุ่นออกก็พอละ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาพัดลม เอ้ย เอา blower มาเป่านะครับ ให้สะอาด ครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการเป่าลมด้วยเครื่องเป่าลมอันนี้นะครับ จะได้แห้งนะครับ เดี๋ยวเสียงจะดังนิดนึง เราก็จะไม่มีการบรรยายนะครับ เป่าลมทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการเป่าให้แห้งด้วยเครื่องเป่าลมนี้ จะได้มั่นใจว่าไม่มีน้ำตะกอนน้ำหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเราจะไปทำการล้างคอยล์ร้อนข้างนอกกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะมาประกอบให้เรียบร้อย แล้วก็ทดลองเปิดดู ถ้ามาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยต้องใช้มือซ้ายเป่า
อุ้ย
ครับสำหรับคอยล์ร้อนนี้นะครับ ผมก็จะทำการถอดเจ้าหน้ากากตะแกรงตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องทำยังไงต่อไปก็คือต้องปกคลุมมอเตอร์ไม่ให้โดนกระแสโดนน้ำแล้วก็ทำการฉีดน้ำล้าง ก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัว ถอดเลย ครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดน็อตตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาพัดลมออกนะครับ จริงๆไม่มีเครื่องมือเป็นบล็อกอย่างนี้ก็ใช้สามารถใช้ประแจเบอร์สิบปักตายได้นะครับ แต่พอดีผมมีก็เลยง่ายหน่อยนะครับ วิธีขันออกก็คือจะขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ออกแล้วนะครับ ง่ายมากเลย เก็บไป มีแหวนระวังแหวนร่วง เอียงนิดนึงครับเพื่อเอาพัดลมออกมา <laughs> ไม่มีฝุ่นเลย
ไม่มีคนเลย
<laughs> แต่จะล้างดีไหมว่าเราลื้อแล้ว จริงๆแล้วก็หุ้มเจ้ามอเตอร์ตัวนี้ด้วยพลาสติกนะครับไม่ให้โดนน้ำแล้วก็ฉีดน้ำล้าง
เออ
แต่ว่าไม่เห็นมีคราบฝุ่นคราบอะไรเลย
สะอาดมากเลยอะ
สะอาดกริบเลย
เอาไงอะ
ก็ล้างไหนๆก็ <laughs> ล้างล้างหน่อย
ไป เริ่มค่ะ
ครับเราก็จะเอาพลาสติกคลุมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ โดนน้ำเดี๋ยวเราจะทำการล้างคอยร้อนตรงนี้นะครับ คลุมไว้ให้มิดชิดเลยนะครับจะได้ไม่โดนน้ำ คลุมทั้งข้างหน้าแล้วก็คลุมทั้งหลังเลยนะครับ ข้างหลังก็คลุมด้วย ให้มั่นใจว่า ไม่โดนน้ำแน่นอน มอเตอร์จะได้ ไม่เปียกน้ำนะครับปลอดภัย ไร้กังวล โอเคแล้วเราก็ใช้พระเอกของเราครับปืนฉีดน้ำเจ้าเดิมครับฉีดล้าง ให้สะอาดเลยนะครับ ล้างคอยร้อนนะครับ ให้ขี้ฝุ่นออกให้หมด เมื่อเรามั่นใจว่าเราฉีดน้ำล้างสะอาดดีแล้วนะครับ เราก็ทำการเป่าลมครับ หงายอย่างนี้
แล้วตอนถอดกับตอนประกอบอันไหน ยากกว่า
ตอนตอนถอดยากกว่า เพราะเราไม่รู้ว่า อะไรมันติดตรงไหนบ้าง เพราะนี่เป็นครั้งแรกของการถอด ก็ต้องค่อยๆแกะ กลัวแตกกลัวหัก
อ๋อ
แต่ว่าพอแกะได้แล้วเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าอ๋อ มันก็มีอยู่สลักอยู่ไม่กี่ตัว ก็สบายแล้ว ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ ครับ ผมก็ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไป on สวิตช์เบรกเกอร์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าแอร์จะเปิดดูนะครับ แอร์จะระเบิดไหม หรือว่าเย็นฉ่ำนะครับ ครับก็มีไอเย็นลงมานะครับ แสดงว่าแอร์ผมสะอาดเรียบร้อยนะครับ หายใจสดชื่นนะครับ ผมยังมีอีกสองตัวข้างบนนะครับ ก็จะทยอยล้างไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ จะทำการล้างแอร์เองในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปจ้างช่าง ครั้งหนึ่งสามตัวก็ตัวละห้าร้อย พันห้า อุปกรณ์ที่ผมซื้อมา ราคาไม่ถึงพันบาทครับสำหรับผ้าใบล้างแอร์ก็ร้อยกว่าบาท มอเตอร์ ดี ซี ฉีดน้ำนี่ก็ห้าร้อยกว่าบาท รวมแล้วไม่ถึงพันบาทนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คุ้มค่าครับ สนใจก็ไปทดลองทำดูง่ายๆครับ ล้างขี้ฝุ่นสบายๆครับ ระยะยาวเราก็คุ้มแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็โควิดอยู่บ้าน ไม่รู้จะทำอะไร ล้างแอร์เองดีกว่าครับ เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มีอะไรดีๆก็จะมาบอกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Chi Channel ด้วยนะครับ เรานำเสนอแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของรถ เอ็ม จี เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราไปหาซื้อมาแล้วก็มีประโยชน์ในการใช้งานภายในบ้านเรานะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย